วันแข่งขัน วันอาทิตย์ที่ 18 เมษายน 2021เวลาแข่งขัน 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทยสนาม เอมิเรตส์ สเตเดี้ยมอาร์เซนอลเก็บ 1 คะแนนจากศึกลอนดอนดาร์บี้ที่เอมิเรตส์ สเตเดี้ยมจากดราม่าท้ายเกมเมื่อเอ็ดดี้ เอ็นเคเทียตัวสำรองลงมาสั่งการประตูตีเสมอนาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลาบาดเจ็บไอ้ปืนใหญ่เป็นฝ่ายส่งบอลสู่ก้นตาข่ายได้ก่อนตั้งแต่นาทีที่ 40 จากลูกครอสของเอ็กตอร์เบเยรินที่ริมเขตโทษฝั่งขวาให้ดานี่เซบายอสวิ่งเข้ามาโขกย้อนทางเต็มหัวผ่านมือ อันฟอนอาเรโอลาตุงตาข่ายทว่าการพิจารณาจาก VAR แสดงให้เห็นว่าบูคาโยซาก้ายืนล้ำหน้าตั้งแต่จังหวะตั้งต้นจนทำให้พวกเขาไม่ได้ประตูเกมยังคงตกเป็นของเดอะกันเนอร์ทัพสนามบุกเข้าใส่ตลอดช่วงเวลาที่เหลือแต่ลูกทีมของมิเคลอาเตต้าขาดความเด็ดขาดในพื้นที่สุดท้ายกระทั่งมาเสียลูกจุดโทษในนาทีที่ 59 เมื่อกาเบรียลมากัญญาเอสเหยียบเท้าแข้งเจ้าสัวน้อยในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินเป่าให้เป็นลูกจุดโทษทันทีก่อนยืนยันซ้ำอีกครั้งด้วย VAR และเป็นจอร์จมาจาสังหารลูกจุดโทษไม่พลาดเกมทำท่าจะจบลงด้วยชัยชนะของเจ้าสัวน้อยแต่แล้วนาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลบาดเจ็บเจ้าถิ่นก็มาได้ประตูตีเสมอสำเร็จเมื่อ เอ็นเคเทีย เก็บบอลโหม่งชงจากแมตต์ไรอันได้ที่เสาสองก่อนซัดด้วยขวาบอลไปซุกที่ก้นตาข่าย